ไปอยู่ เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับผมในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาเปิดกล่องสุ่ม Garenaworld 2022 Spark Your Spirit นะครับ คือต้องเอาตรงๆนะว่าตอนนี้คือผมยังร้อนกันห้องกำลังเปิดแอร์อยู่เลยเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากทะเลตอนนี้เลยเมื่อกี้เลยเพิ่งถึงบ้านเมื่อกี้เลยนะครับก็เลยได้รับกล่องนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้ของที่ผมจะสุ่มในวันนี้เนี่ยก็สามารถไปติดตามที่ผมอธิบายไปในคลิปนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้ดูนะครับหรือว่าไปดูลิงก์ที่ใต้ description ผมได้นะครับเป็นวิธีการได้รับแล้วก็วิธีการได้ของรางวัลนะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายท้ายคลิปอีกรอบนึงแล้วกันในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องสุ่มกันเลยดีกว่าผมค่อนข้างตื่นเต้นมากๆทุกคนเพราะว่าตอนที่ผมอยู่บนเครื่องใช่ไหมคือผมได้ยินสายคนโทรเข้ามาว่าเฮ้ยมีของมาส่งนะครับไม่มีเรียกเก็บเงินปลายทางอะไรอย่างเงี้ยของแต่ละอย่างผมส่วนมากจะเก็บเงินปลายทางแต่อันนี้ผมหามาเปิดกล่องสุ่มให้ทุกคนได้แล้วครับก่อนจะไปรับชมการเปิดกล่องนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วใครคลิปไม่แจ้งเตือนอย่าลืมกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรแบบนี้นะครับมาครับผมถ้าทุกคนกดไลค์แล้วเรามาทำการ unbox กันเลยดีกว่า เอาละครับผมทุกคนครับตอนนี้ผมก็แกะซีลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวกล่องเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนกล่องค่อนข้างใหญ่นะครับก็จะมีตาสัญลักษณ์ของ Garena นะครับแล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นGarena World Spark Spirit นะครับเป็นตราสัญลักษณ์ของการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ในปีนี้ของ Garena นะครับทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็ไปดูกิจกรรมต่างๆได้นะครับผมทุกคนมาผมทุกคนครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าผมจะได้อะไรบ้างโดยผมเนี่ยจะขอเลื่อนกล่องไปข้างหน้าแบบนี้อ่ะแล้วผมเนี่ยจะพยายามที่จะไม่แอบดูและผมจะดึงมาทีละชิ้นโอเคไหมทุกคนมาครับมาลองดูเลยดีกว่า เฮ้ยอย่าแอบดูไม่ได้ไม่ได้ผมจะไม่แอบดูทุกคนโอเค ของชิ้นแรกนะครับที่ผมจะเปิดนะดูว่าจะได้อะไร อย่างนี้นี่ใช่เลยหูอันนี้เป็นหมวกครับทุกคนอันนี้จะเป็นหมวกของ Call of ครับนี่หมวกก็ลวดลายจะมีตราสัญลักษณ์ตัว M แบบนี้เป็นเขาเรียกว่ากิมมิคนะครับของ Call of เลยเป็นไอคอนของ Call of นะครับหมวกเจ้าตัวนี้เป็นหมวกแบบว่าแคมปิ้งมากนะผมเป็นคนอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเรื่องของการเที่ยวขึ้นเขาหรือว่าไปแคมปิ้งเนี่ยโอ้โหโดนหมอกตกใส่หัวอะไรเงี้ยใส่ไปเท่ๆครับทรงนี้เท่มากเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนอ๋อ โคตรแห่งความเท่ครับนัดนอน โอเคเดี๋ยวผมก็จะใส่หมวกตัวนี้ไปเลยแล้วกันนะครับมาต่อไปครับมีถุงซิลอะไรด้วยไม่รู้เดี๋ยวผมไม่รู้นะ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้เป็นเสื้อครับ เดี๋ยวเสื้อพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ทุกคนดูแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะ ขอ จึ๊บ อันนี้อะไรอ่ะ
กระเป๋า ใส่เสื้อ
ไม่อ๋ออันนี้เป็นกระเป๋าผ้าครับกระเป๋าแบบไปเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย ไปอะไร ลุ้นน่ะอุ้ยอะไรที่มันใหญ่ๆไม่กล้าออกมาเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้น่าจะเป็นเสื้อฮู้ดโอเคเดี๋ยวผมจะแกะเลยละกันสำหรับเสื้อฮู้ดนะครับ โหตอนนี้ร้อนหัวมากๆครับอากาศก็ร้อน โอเคเปิดเลยละกันนะครับโหดูทรงและตัวใหญ่จัดเลยอ่ะที่ผมขอ เงยกล้อง โอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับจะขนาดไซส์ผมไปเนี่ยเฮ้ยได้ไซส์ผมเลย อุ้ยใหญ่ไปหน่อยนึงวะไซส์ L ครับแต่ไซส์นี้ผมน่าจะใส่ได้อยู่นะ
มีข้างหลังมีลายด้วย
เสื้อตัวนี้เนี่ยข้างหน้านะครับข้างหน้าก็จะมีเขาเรียกว่าตาสัญลักษณ์ของ Call of Duty Mobile นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยครับผมทุกคน นี่ครับ โว้วโว้วโคตรจ้าบเดี๋ยวผมจะถ่ายเท่ๆทุกคนดูตอนเปิดอะไรเสร็จแล้วกันนะครับในตอนนี้เดี๋ยวขอเปิดต่อแล้วกันแต่เสื้อตัวนี้ดูทรงตัวใหญ่อยู่แต่ก็น่าจะใส่ได้อยู่นะครับมาครับต่อไปมุมนี้ดีกว่าดูสูงขึ้นเยอะโอเคไปทุกคน เฮ้ย อย่าบอกนะ Oh my god
อะไรอ่ะ
โอ้ ท่านผู้ชมครับ โอ้ my god แก้วน้ำครับ โอ้โหอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแก้วน้ำที่ เก็บความเย็นเก็บความร้อนนะครับคล้ายๆกับแก้วน้ำเยติครับผมทุกคนนี่ลวดลายประมาณนี้เลยนะครับข้างหน้าก็จะเป็นCall of Duty นะครับผมเป็นลวดลายสัญลักษณ์ของเกมเราเลยเป็นสีแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ผมไม่รู้ว่าข้างอันไหนข้างหลังอันไหนข้างหน้านะมันก็ใช้ได้หมดใช่ไหมแต่ผมคิดว่าข้างนี้น่าจะเป็นตรงข้างหน้านะครับแล้วก็อันนี้เป็นข้างหลังครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นแก้วน้ำที่แบบว่าลวดลายที่ผมชอบเลยอ่ะคือดำแบบดำสนิทเลยแล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของ Call of อ่ะโอ้โหผมรออะไรแบบนี้มานานมากนะครับเพราะผมเล่น Call of มาหลายปีแล้วไงทุกคนแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นจุกปิดฝานะครับมันก็จะต้องแบบหมุนนะทุกคนการกินเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้ โอเค เฮ้ยแต่ผมกลัวว่าใส่อันนี้แล้วมันจะเป็นรอยเดี๋ยวผมเอาออกก่อนมาทุกคนต่อไปครับ <laughs> หมดแล้วนะครับผมทุกคน <laughs> เรียบร้อยครับผมก็ประมาณนี้แต่กล่องนี้แบบ เผื่อเก็บไปทำกล่อง AirDrop อะไรเงี้ยถ่ายคอนเทนต์นะโอเคเดี๋ยวผมขอลองใส่เสื้อก่อนละกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน อ๋อพอดีจัดๆแต่ผมคิดว่าตรงแขนมันจะเหลือเยอะไปหน่อย <laughs> ตรงแขนมันดูยาวนะแต่ว่าตรงตัวเนี่ยเห็นไหมโอเคเลยครับผม แต่ตรงตัวโอเคเลยนะครับว้าวโคตรเท่ เป็นไงมีฮูดด้วยนะครับผมทุกคนเฮ้ยน้องจัดมาให้พี่สักหน่อยดิ เดินตามเกมไปแผน2ของเราจุด B ที่ออคาทัส หรือจะเปลี่ยนลุคเป็นแคมปิ้ง เฮ้ยเพื่อน เรามาปิ้งย่างกันไหมปิ้งย่างบนเขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวเราไปดู insert ของทุกอย่างกันหน่อยดีกว่านะครับลุย ถ่าย insert เสร็จนี่แบบเหนื่อยเลย <laughs> โอเคทุกคนก็สรุปนะครับกล่องสุ่มที่ผมได้ทำการเปิดใน Garena World 2022 Spark Your Spirit เนี่ยผมก็อย่างที่ผมชอบที่สุดเลยนะผมชอบมากๆและผมต้องใช้บ่อยมากๆแน่ๆก็คือเจ้าตัวนี้ครับ นี่แหละอันนี้เนี่ยก็จะเป็นขวดน้ำนะครับของ Call of Duty อันนี้ผมต้องใช้น่าจะบ่อยที่สุดนะครับแล้วก็อยู่ติดโต๊ะคอมของผมเลยแน่ๆนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งอันนี้ก็ใช้บ่อยไม่แพ้กันเพราะว่าผมกับแนนเนี่ยไปเซเว่นบ่อยมากอันนี้น่าจะได้ใช้แบบบ่อยที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเอ้ยลองจากแก้วน้ำนะครับก็น่าจะอันนี้เลยแล้วก็หมวกใบนี้นะครับก็นั่นแหละผมเป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหมเวลาไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหหมวกเจ้าตัวเนี้ยคือเท่มากแล้วใครที่เป็นฮิปสเตอร์นะครับโคตรเฟี้ยวแล้วอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นเสื้อข้างในนะครับเสื้อข้างในเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นเสื้อแบบ Spark Your Spirit ของ Call of Duty Mobile นะครับอาจจะ ไม่ได้มีตราสัญลักษณ์ของ Call of Duty แบบเด่นชัดนะครับแต่ว่าโหตอนนี้เริ่มร้อนแล้วแต่ว่าอย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเสื้อเจ้าตัวนี้นะครับนี่มันจะมีตราสัญลักษณ์ของ Call of Duty Mobile เลยนะครับแล้วตัวนี้ผมใส่พอดีมากผมใส่แบบเป๊ะดูดิแต่จริงๆมันเป็นไซส์ L นะค่อนข้างไซส์ใหญ่นะครับถ้าใครที่ตัวเล็กเนี่ยผมอ้วนแล้วเหรอวะยังแต่ถ้าใครได้ตัวเล็กจริงๆนะครับก็ผมคิดว่ามันน่าจะใหญ่ไปหน่อยนึงนะผมอะแขนเสื้อผมยังย้วยเลยนะแต่ว่าระหว่างตัวเนี่ยมันโอเคแล้วนะครับแล้วก็ข้างหลังครับย่อถ้าใส่มาแล้วก็มันจะเฟี้ยวแบบนี้เลย โอเคแล้วใครนะครับผมที่อยากจะได้ของรางวัลแบบนี้ที่ผมได้มานะครับทุกคนก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์นะครับผมที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็วิธีการได้รับหรือว่าการอธิบายเรื่องของกิจกรรมนี้เนี่ยผมได้อธิบายไปแล้วนะครับในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับจะขึ้นตรงไหนไม่รู้ก็ลองดูเองนะครับเป็นคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะปักไว้ใต้คอมเมนต์ถ้าใครอยากหาวิธีการเข้าแล้วก็หาวิธีการสมัครเพื่อที่จะรับของรางวัลพวกนี้ไปนะครับอย่าลืมนะครับผมของรางวัลเยอะมากๆนะครับในกิจกรรมการแข่งขันระดับโลกแบบนี้นะครับ Garena World 2022 ในปีนี้หรือคอนเซปต์ก็คือ Spark Your Spirit นะครับเป็นการปลุกเร้าเลือดนักสู้ในตัวเราอะไรแบบนี้นะครับผมค่อนข้างชอบนะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผมค่อนข้างชอบหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเสื้อเนี่ยผมก็น่าจะใช้บ่อยคือมันบ่อยทุกอย่างเลยอะมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า Garena เนี่ยน่าจะคิดมาดีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำผมก็ใช้บ่อยกระเป๋าผมก็ใช้บ่อยเดี๋ยวนี้เป็นเขาเรียกว่าการรักโลกแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องไปตลาดเราก็สามารถใช้กระเป๋าเจ้าตัวนี้ไปได้แล้วใครที่เป็นนักศึกษาหรือเป็นนักเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าเจ้าตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะ นี่ถ้าเทียบกับตัวผมก็ค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้มันสามารถเอาไปใส่แบบพวกหนังสือหรือว่าสิ่งของอะไรได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะดูดิคุมหัวผมได้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวแล้วก็เสื้อข้างในนะครับเวลาผมถ่ายคลิป Call of ก็น่าจะมีแต่เสื้อตัวนี้แหละบ่อยนะครับและหมวกตัวนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับแค่โคตรหล่อ แค่โคตรหล่อเลยอะโอเคครับผมทุกคนครับก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับกลับมาจากทะเลสดๆร้อนๆเลยวันนี้เลยก็มาให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใน EP หน้าและวันรับกิจกรรมเนี่ยผมได้อธิบายไว้ในคลิปเลยนะแล้วก็บอกอีกรอบนึงแล้วกันก็คือวันที่2ถึง3เมษายนนะครับรีบสมัครก่อนแล้วก็ไปดูการแข่งขันวันที่2กับวันที่3เมษายนนี้นะครับอย่าลืมนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใน EP หน้าว่าจะมีอะไรบ้างแล้วคลิปที่ผมไปเที่ยวทะเลเนี่ยก็มีลงให้ทุกคนดูนะครับมีอยู่2 EP ด้วยกันนะครับผมก็รอรับชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายครับขอให้ทุกคนได้รางวัลอะไรแบบนี้ด้วยนะครับอย่าพลาดกันเลยนะครับแก้วน้ำผมแนะนำเลยโคตรเฟี้ยวอย่าดู